นี่ครับ ตอนนี้กำลังเสร็จงานกัน ตอนนี้เดินกลับครับ ครับ นี่สาวนิ่ม สาวอำ เอาเทียบยังเคย ตกครับ
ลบเอานะวะ ไปใส่รักคือเก่านะวะ เอาไปเลย เดี๋ยวนี้
โอ้โห บรรยากาศดีเกินสวน เออ เขาสาวไป เออ เขาบอกไปเดี๋ยวนี้ดูดิ สิลบ ลบไปเลย ไป เอ้า ไปหีบอะไรเนี่ย ไปไหม เฮีย ลุ่มหีก็มีน้ำอยู่ ครับ ตอนนี้เราไปสวนเรียบร้อย แต่ว่าเราเดินกลับ เดินกลับเราลงทางครับ ทุกคนครับ โอ้โห มีน้ำครับ มีน้ำหอมเลย โอ้ น้ำสุดยอดเลย จะได้ไหมครับ ครับป่ะ โอ้ คักๆ โอ้ย อ๋อ เบิ่งเนาะ ทุกคนเนาะ โอ้โห นี่เป็นห้วยรำธรรมชาติ อยู่ที่ สปป. ลาวนะฮะ โอ้ น้ำห้วยแวก น้ำห้วยแวก โอ้ เดินป่าเดินเขา เดินที่ หน่อไม้นี่ อ๋อ หน่อไม้ หน่อไม้ครับคุณครับ อ๋อ มีหัวบ่ มีหัวบ่ โอ้ ไปนี่บ่ได้ ขามหัว โอ้ ดู ถึงแล้วคน จุดปลายสายเหตุ อ๋อ พูน เข้ามาแต่เฮิงพูน อ๋อ มี มักมี นี่คือสวนป่าเราเด้อ จัก โอ้ บักอันนี้เนาะ ไป โอเค ไปถึงเถียงนาแล้ว นาป่านะทุกคน พาไปชมนาป่า อ๋อ โอ๊ย โอ๊ย เกือบไกล อ๋อ หมากมี่ หมากมี่ อันนี้มันไม่สุก อ๋อ คือว่าโลนเต็มนี่วะ สุกโลนแล้วบ่มีคนเอาบ่ อ๋อ เราเจอแล้วคน ทำร้อยไปได้เลย นี่ มา มา มีสุกหน่อยหนึ่ง อยากจะไปเบิ่งหมากอันฟ้าวไฟ ส้มบ่ อ๋อ อร่อย โอเค โอเค แล้วเก็บก่อนนะทุกคน